ค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะเรามาที่ถนนตรงไปที่สมเด็จนะคะอำเภอสมเด็จจะมาซื้อหญ้าไปให้วัวนะคะ นี่ค่ะเขาขายอยู่ตรงนี้นะคะ งามมากนะคะ มีหลายร้านด้วยนะคะ เราจะลงไปนะคะ
ได้เปรียบ
แบบสามอ่ะ this one bigger, yeah, big three for one hundred.
Three for one hundred.
เพราะว่า
Yeah.
พ่อเขาจะไปแบ่งอยู่แล้ว
Uh, how
อ๋อ
พี่จะได้เปรียบค่ะ
much for for สองร้อย? How many you give me สองร้อย?
เอาสองร้อยเอาลูกเอาแบบไหนพี่เอา หญ้ายาวหรือ
You come out and get ดูลูกอันนี้จอดได้ไหม
หญ้าสั้นคะ ได้ค่ะได้ลง มาดูได้เลย
You park โอเคไปลงไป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 
You wait here.
นอ
You wait.
นอคุณผู้ชมเข้ามาถึงแล้วนี่สามอันนี้เขาเรียกว่าหญ้าอะไรคะ
กินค่ะ
โอ้
ตัวนี้เป็นหญ้าท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟค่ะ
หญ้าอะไรนะ
ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟ
ท้ายเขื่อน
ท้ายเขื่อน
อ๋อท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิส
ค่ะ
ผู้ชมมังเขาโอ้ยมังหยา
ตัวหนึ่งเลย ตัวนี้ตัวนี้เป็นหวานอิสราเอล
อ๋อ อ๋อวานอิสราเอล
ค่ะ
คนละแบบ
คนละแบบค่ะ แต่ว่าตัวนี้โปรตีนเขาจะสูงค่ะ
อ๋อ โปรตีนสูงกว่านะคะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พวกนี้จะบำรุงน้ำนม
อืม งามไม่ลีงามไม่ลี
Three four hundred.
ค่ะ อันนี้สามสาม
Yeah, three.
Three.
หกค่ะวันให้เล็ก
Yeah.
And this
อันนี้เท่าไหร่นะ กี่อัน
สามเหมือนกันค่ะ
เอาเหรอ
คือคือนี่มันจะ
How much is this one?
ดูที่ปริมาณขนาดมัน แล้วว่า
Daniel.
Three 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 for one hundred.
ตัวตัวนี้จะเป็นหก
โอเค
เขาไซส์เล็ก
มันก็มันก็มันงั้นเขาเขาคำนวณมาแล้ว
ไม่มี
มันก็ทำเหมือนกันเขาคำนวณช่างมาแล้ว
ใช่ค่ะ เหมือนกันค่ะ ถูกต้องค่ะ
อยู่ที่ว่าเราจะเอาไหนเท่านั้นเอง
ค่ะ
นะ
Yeah.
Yes.
I want seven for two hundred, okay? Yeah.
ตัวนี้
Seven ได้ไหม
อ่าเจ็ดมาสองร้อยเนาะใช่ไหม
Seven for two hundred.
อืม
ถ้ามาพี่เจ็ดหนูขอเป็นไซส์เล็กได้ไหมแต่ว่าหนูจะให้สองมัดเลยไซส์เล็กให้สองมัด เป็นแปด
Seven for two hundred.
She said she can give you for this one
Huh?
eight eight for two hundred here, eight for two hundred.
เอาเป็นตัวนี้สองมัดเป็นตัวนี้หก
<laughs> อันไหนดีพี่
เพราะว่าหญ้าหญ้ามันมาราคาสูงค่ะพี่
มาแล้วสูงใช่ไหม
ถ้าหนูจะให้เป็นมัดใหญ่ทั้งหมดน่ะมันไปไม่ได้
อืม
นอกจากว่าหนูจะให้มัดเล็กเป็นสองมัด คือแถมร้อยละหนึ่งมัด
She can she can give you this small for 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 free if you buy that one, okay?
Oh, come on, give me.
เออแล้วถ้าเอาเอาตัวนี้ใช่ไหมเอาตัวนี้อันไหนที่แถมอ่ะ
เอาแต่ตัวยาว นี่แหละค่ะตัวยาวเลยละค่ะเดี๋ยวแถมให้
No, stop it.
โอเคโอเคโอเค
Put that away.
อืม
I want seven.
เอาตัวนี้สองร้อยนะพี่เนาะ
โอเค
Seven for two hundred, okay?
โอเคโอเค
Seven for two hundred.
yeah เอาเอาขึ้นรถโอเคสวยสวยป้ากี้มีงัวไหม
ไม่มี
อ่าถ้ามีก็เอาไป
ใช่
หญ้างาม คุณผู้ชมคะเขาขายไปนู่นนะคะ ยาวไปนู่นค่ะ คือขายอยู่ตรงนี้เป็นอาชีพเลยนะคะ เพราะว่าเขาปลูกได้นะคะ ใต้โรงงานนะคะ โรงงานที่เอาน้ำออกมานะคะ คือเอาเปล่งน้ำออกมาจากโรงงานแล้วแบบว่า อ่านั่นอะไรล่ะ โรงงาน โรงงานทำอะไรเดี๋ยวถามเขาก่อน โรงงานผลิต เดี๋ยวก่อน
อ้าวนั่น ให้ตัวนี้เลย
แล้ว
Okay, thank you so much.
เป็นเจ็ด เลย
อ๋อ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่ขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับ
ดาริงครับ
ค่ะ
you need we need you need more than that you
เดี๋ยวให้ตัวนั้นเจ็ดเลย
มันอ่า you need more.
I know, I got them off the road.
No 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 one here okay. I I like it.
Uh, what about the
No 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 very soft. Own own to take it one and ask her some more, okay? I can ask her for more แบบ yeah yeah just buy more because
Okay.
เอาอีกชุดหนึ่งค่ะ
เจ็ดเหมือนกันนะ
Seven.
โอเค
Seven for two hundred.
ตาปุกี้
Two.
ตาปุกี้
Yes. Three.
สาม
Four.
สี่
Five.
โอ้โอ้
Six.
หนัก เจ็ด
Seven.
มอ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 นั่นไม่สิมันมอเซ็ตเนี่ยมัน มันมอ
เอาอีกไหมคะ
เดี๋ยวมัน โอเค one more set and ask her for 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 more more free two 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 more free like that. Ask her for more more discount more more
I got eight hundred, hundred,
No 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 I know, but I I want more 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 Okay, I don't buy together.
Uh, uh, this is over. How many four?
ไปค่ะ
Just just buy buy one more set two one more set ทำลงไป
How many
อันอันนี้เท่าไหร่แล้ว
ค่ะเป็นสี่ร้อยแต่ว่าจ่ายมาแล้วสอง
สี่ร้อยแล้ว อันนี้คือคือเป็นท่อนๆเอาไปปลูกนะคะคุณผู้ชม ท่อนๆเอาไปปลูก ถ้าใครจะเอาไปปลูกนะคะ เนี่ยค่ะ นู่น เยอะแยะไปหมด มีหลายเจ้านะคะ แถมให้หน่อยเล็กๆอะแถมเล็กๆให้หน่อยเนี่ย อืม
สี่ร้อย
จ้ะ เก็บมาสโคฮันนี่ ไอไอเล่าให้ฟังหน่อยหญ้าน่ะที่ที่ปลูกอ่ะเห็นเขาบอกว่ามันออกมาจากโรงงานใช่ไหมน้ำ
ค่ะเป็นน้ำน้ำเป็นน้ำจาก
เล่าให้ฟังหน่อย โรงงานอะไรนะคะ
น้ำจาก ที่โรงแป้งเอเชียโมดิฟายค่ะพี่
โรงงานอะไรนะ
เอเชียโมดิฟาย
คือผลิตอะไรครับ
เออเป็นโรงแป้งค่ะ
อ๋อลงแป้งแล้วก็ปล่อยน้ำออกมา
ใช้น้ำบำบัดค่ะใช้น้ำบำบัดจากโรงแป้งลงไป
อ๋อน้ำมันเสร็จแล้วก็เอามาลงมาแตะตรงที่ ที่
ถ้าเราเราเดินท่อนะ
เดินท่อใช่ไหม
เราต้องเดินท่อก่อนเข้าสวนค่ะ
อ๋อต้องเดินท่อเข้าสวนแล้วเราก็ปลูกใช่ไหมคะ
ค่ะ
นี่ดีมากเลยอาชีพนี้ดีมากเลยเราต้องอยู่ท้ายโรงงานเนาะที่ทำออกมาใช่ปะใช่ไหม
ค่ะ บ่อบ่อจะอยู่ที่สูง
อ๋อบ่อที่สูงแล้วก็ท่อ
เราอยู่ต่ำเราอยู่ต่ำ
ต่อท่อลงมานี่คือคะก็จะได้สร้างประโยชน์ให้แบบมหาศาลเลยนะให้กับได้วัวเนาะวัวนมวัวอะไร
ค่ะ
นะคะ สี่ร้อยอ่ะ
Zero,
โอเค
zero.
สี่ร้อย
โอเคเดี๋ยวโฆษณาให้เดี๋ยวลูกค้ามาซื้อเยอะๆนะ
ขอบคุณค่ะมีเบอร์โทรอยู่นี่
อ่าให้รวยๆนะอ๋อมีเบอร์โทรด้วยนี่ค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเกิดว่านะคะโทรมาจองได้นะคะจะเอาเยอะๆถ้าใครมีฟาร์มวัวนะคะนี่ค่ะเบอร์โทรของแม่ค้านะคะ อยู่ถนนเส้นนี้แหละ ถนนเส้นนี้ไป
สมเด็จค่ะกาฬสินธุ์สมเด็จ
จากสมเด็จนะคะกาฬสินธุ์สมเด็จนะคะ ขอบคุณนะคะวันนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ